สวัสดีครับเทรนเนอร์แจ้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปทดสอบความแข็งแรงร่างกายตัวเองไปโดยใช้ท่า bench press นะครับกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ วันนี้มาพบกับท่ายอดฮิตกันบ้างนะครับ barbell deadlift นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวมาวอร์มร่างกายแล้วก็ค่อยๆ ไล่น้ำหนักขึ้นไปทีละนิดครับ ลุย
Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O.
อ่ะเมื่อกี้วอร์มร่างกายไปแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เริ่มน้ำหนักแรกวอร์มเลยครับ บาร์เปล่า บาร์เปล่าผ่านไปนะครับ บาร์เปล่านี่จะอยู่ที่ สิบห้า กิโลนะครับ เมื่อกี้ผมวอร์มไป สิบห้า ครั้ง เอาแล้วนะ ค่อยๆ ไล่น้ำหนักขึ้นแล้วนะ โอเคนะครับ น้ำหนักแรกของผมนะครับ ผมใส่แผ่น plate ไปด้านละ ยี่สิบ กิโลนะครับ สองข้างนะครับ รวมบาร์ไปด้วยก็เป็น ห้าสิบห้า กิโลนะครับ อย่างที่บอกบาร์มัน สิบห้า กิโลนะครับ อ่ะ นี่น้ำหนักแรกของผมนะครับ น้ำหนักแรก ห้าสิบห้า กิโล สิบ ครั้งนะครับ เพิ่มละ ต่อกันที่น้ำหนักต่อมานะครับ ผมเพิ่มแผ่นเพจไป หนึ่ง แผ่นนะครับ แผ่นละ สิบ กิโลนะครับ ด้านละ สิบ กิโล ตอนนี้ก็รวมเป็น เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ก็เท่าน้ำหนักตัวผมละ น้ำหนักตัวผมตอนนี้ก็ เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับผม ตั้งเป้าไว้สัก ห้า ครั้งแล้วกัน อย่างรอดครับ ห้าครั้ง เจ็ดสิบห้ากิโล น้ำหนักต่อไปครับ เพิ่มแผ่นละสิบเข้าไปอีกด้านละแผ่นเลย รวมแล้วตอนนี้ก็เป็น เก้าสิบห้ากิโล วันนี้ผมจะพยายามเอาให้ถึงร้อยนะ อย่างน้อยได้สักหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าอันนี้จะยังไหวอยู่ไหม ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> อ่ะ หมดเวลาพักละเอ่อถ้าเล่นพวกนี้ผมจะพักเซตอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วแต่กำลังของแต่ละวันนะครับ เพราะว่าเล่น weight training ประเภทพวกนี้นะครับ พวก strength training อะไรพวกนี้ที่ใส่น้ำหนักเยอะๆ แล้วยกจำนวนครั้งน้อยๆเนี่ย มันต้องใช้เวลาพักเซตนานๆ เพื่อให้ร่างกายมันฟื้นตัวเต็มที่นะครับ จะได้เล่นแบบเต็มประสิทธิภาพในแต่ละเซตนะครับ อ่ะ เก้าสิบห้ากิโล จะขึ้นไหมเนี่ย สองครั้งยังขึ้นนะครับ อ่ะ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยวันนี้ เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งร้อยกิโล เอาให้ครบไปเลย เอาละครับ น้ำหนักสุดท้ายของผม ผมเพิ่มแผ่นละ สองจุดห้า เข้าไปนะครับ รวมสองข้างก็เป็นอีก ห้ากิโล รวมแล้วก็ครบ หนึ่งร้อยกิโลพอดี เดี๋ยวมาลุยกันครับ อ่ะ หนึ่งร้อยกิโล ยกหนึ่งครั้งจบเลย ครั้งเดียวจบเลย ลุยครับ อู้ก็จบไปนะครับ ทดสอบความแข็งแรงร่างกายตัวเองนะครับ โดยใช้ท่า barbell deadlift นะครับ ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังหอบอยู่เลย ไม่นึกว่าจะยกขึ้น หนึ่งร้อยกิโล ผมไม่ได้ยกนานมากเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย